เท่ง มึงแลที่กูหล่อแล้วไหม เอาตะ เดี๋ยวน้องช่วยมา <coughs> บ้า แหม ทาแป้งเรียบร้อยเนาะ สวัสดีค่ะพี่หนูนุ้ย พี่มานานแล้วไหม วัวเราเกิดแล้วเราผู้ เอา จัด เด็กหญิงมา คนหญิงจีบไปดีเลย แล้วกูจะปืดจะเพลงโจ๊กอะ กูว่าแล้วนี่อย่าขึ้นมานั่ง คนกูร้องเพลงผิดปอน ไปได้เลยอะ <laughs> ขึ้นมานั่งใจตกใจกู พี่หนูนุ้ยมานานแล้วไหมคะ ว่าวัวเราเกิดแล้วผู้ ออกมาได้ไหมกูแล <laughs> แบบโบเอง ตอนนี้ว่า ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด แต่ก็เกิดจากใจไม่มุสา ไม่มีอะไรจะมาฝาก นอกจากรูปถ่ายนี้ <laughs> ปล่อยสลักปักดังต้องอนง ว่าเนื้อทองจะรักพี่หรือจะไม่ จะรักน้องรักจริงเสมือนใจแล้วต้องก้าวนี้ไปตามป่าไป เอ้ย ลอยไปตามสายลม ลงไปตรงกองขี้หมา เป็นไงกองขี้หมานี่ อ่ะ เอาตะ นี่รูปใครอะ กายปีเตอร์แต่ว่า มันจะมึง ใครสนใจมั่งเล่า ยังเลยคนสนใจเออ ถ้าปันนี้น้องขอไปได้ไหมคะ เอาตะ เอาตะ ตามสบาย แต่อันนั้นจะติดจาไปกันก็ดี มาตะกากันเจ้าไม่รังเกียจ <laughs> บ้า แกแตกแหมม เดี๋ยวจังไป มึงเบลอเองเหรอ มึงคอยตาแล เดี๋ยวกูชี้ไปเลย มึงเอา <coughs> ดู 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 น้องทุมมาแล้ว ฮะ ปัดเปลือยไปแดง มาตั้งแต่จูบกลางคน จอย ยามแหมมึงเออ เอา จูบกลางคน บัดจี้คน บัดจี้ได้ กูตามที่บัดจี้ได้ คนที่กล้าคนบัดจี้ว่าไหม จะแตกแหมมึง กูจูบนิดนึง ต่ำเล่นตัว โอ้โห โอ้ น่าได้ไหวกันเยอะ เดี๋ยวกูเลย แต่ไม่กลางคน บัดจี้คน บัดจี้ได้ อ๋อ นี่กูรักเรานี่ กูมานี่ เอากูไม่รักกูมา มา รักกูไหม รัก ก็รักก็พากูไปนอน ก็มาเลยค่ะ อ้าว น้อยมันอยู่ปรือ อ่ะ เกณฑ์กูนี่จัด บ้าไป